Good morning and welcome to a Daily Gospel Truth.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Once again, we are very glad that you have joined us.
เราก็รู้สึกดีใจนะครับที่วันนี้คุณมาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้ากับเรา
So let's get right into the Word of God and hear what the Holy Spirit has to say to us today.
ให้เราเข้ามาดูในถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกันเลยดีกว่านะครับเราดูซิว่าวันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์มีอะไรที่ต้องการจะบอกกับเราบ้าง
And I pray that your faith will go to another level.
แล้วผมขออธิษฐานว่าวันนี้ความเชื่อของคุณจะสามารถทำงานได้อีกระดับหนึ่งเลย
As we receive the revelation of the Word of God.
เมื่อเราเองได้รับการเปิดเผยความจริงที่มาจากถ้อยคำของพระเจ้า
You have to understand that the Christian life begins with the Word of God.
คุณต้องเข้าใจด้วยว่าชีวิตคริสเตียนนั้นเริ่มต้นด้วยถ้อยคำของพระเจ้า
And it has to continue in the Word of God.
แล้วก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปในถ้อยคำของพระเจ้า
And we can only effectively finish our Christian race by the Word of God.
และเราสามารถจะวิ่งไปถึงเส้นชัยสำหรับลู่วิ่งของคริสเตียนได้อย่างประสบความสำเร็จก็ด้วยถ้อยคำของพระเจ้า
And I'm fully convinced that the Christian life is one of the most powerful life.
แล้วผมเองก็มั่นใจมากๆเลยว่าชีวิตคริสเตียนนั้นถือว่าเป็นชีวิตที่มีพลังที่สุดแล้ว
Because it is a life that is carried by the power of God's Word and the Holy Spirit.
เพราะว่าเป็นชีวิตที่ถูกอุ้มชูไว้ด้วยถ้อยคำของพระเจ้าและฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์
Of course, we're not saying that the Christian life is a life uh, absent of problems and challenges and obstacles.
แต่เราไม่ได้บอกนะว่าชีวิตคริสเตียนเป็นชีวิตที่ไร้ปัญหาไม่มีอุปสรรคไม่มีความน่าท้าทายใดๆเลย
You know, but the Word of God and the Holy Spirit equips us for every battle in life.
แต่ถ้อยคำของพระเจ้าและก็ฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจะช่วยให้เราสามารถเห็นชัยชนะหรือว่ารับมือกับทุกปัญหาในชีวิตได้
So the more we tune in to the Word of God,
ยิ่งเราเองฟังถ้อยคำของพระเจ้ามากเท่าไหร่
the more the Holy Spirit can equip us.
พระวิญญาณบริสุทธิ์เองก็สามารถที่จะเตรียมให้เรามีความพร้อมได้มากขึ้น
So today's uh, scripture is Romans six twenty-three.
ข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้อยู่ในโรมบทที่หกข้อยี่สิบสาม
Now, this is a very familiar scripture.
ตรงนี้ถือว่าเป็นข้อพระคัมภีร์ที่เราทุกคนคุ้นเคยกันดี
It says, "For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord."
เพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา
Now, most of the time, we use this verse uh, to preach to unbelievers.
โดยส่วนมากแล้วเรามักจะใช้ข้อพระคัมภีร์นี้ในการประกาศข่าวประเสริฐกับผู้ที่ยังไม่เชื่อ
But I want you to understand this morning that this is not just an evangelistic verse.
แต่ในเช้าวันนี้ผมอยากจะให้คุณมีความเข้าใจที่เพิ่มมากขึ้นก็คือว่าข้อนี้ไม่ได้เป็นข้อที่ใช้ในการประกาศข่าวประเสริฐเท่านั้น
But it is a revelation of the life we have received when we came to Christ.
แต่เป็นการเปิดเผยสำแดงถึงชีวิตที่เราได้รับมาเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์
And this life ought to govern every area of our life.
แล้วชีวิตแบบนี้ก็จะครอบคลุมไปถึงทุกๆด้านในชีวิตของเราเลย
And this life is supposed to affect everything in our lives.
แล้วชีวิตนี้ชีวิตใหม่นี้ก็ควรจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราด้วย
Now, when the scripture here says, for the wages of sin is death,
เมื่อในข้อพระคัมภีร์นี้ได้บอกว่าเพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตาย
now it can be applied to our individual sins, yes.
ก็แน่นอนสามารถที่จะครอบคลุมไปถึงความบาปต่างๆได้
But first of all, we must understand that this is talking about the original sin of Adam in the Garden of Eden.
แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยความบาปในข้อนี้พูดถึงความบาปครั้งแรกที่เกิดขึ้นตอนที่อาดัมนั้นไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าในสวนเอเดน
Sin means missing the mark in the original language.
ในภาษาดั้งเดิมคำว่าความบาปหมายถึงการพลาดเป้าหมาย
So when Adam missed the mark God had for him,
เมื่ออาดัมได้พลาดเป้าหมายที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเขา
the Bible says sin brought wages, which is death.
พระคัมภีร์จึงบอกว่าค่าจ้างของความบาปก็คือความตาย
And this death, of course, includes physical death,
และความตายตรงนี้นั้นก็รวมไปถึงความตายทางฝ่ายร่างกายด้วย
because originally God never created for man to grow old and die.
เพราะถ้าเราพูดกันถึงความตั้งใจดั้งเดิมของพระเจ้า พระเจ้าไม่เคยอยากจะให้มนุษย์เนี่ยมีชีวิตอยู่แล้ววันหนึ่งก็ต้องตายไป
But this is also talking about spiritual death.
แต่ตรงนี้ก็ยังพูดถึงความตายฝ่ายวิญญาณด้วย
So sin brings spiritual death as well.
คือความบาปที่เกิดขึ้นนี้ก็เลยทำให้ส่งผลไปถึงความตายทางฝ่ายวิญญาณ
In fact, spiritual death produces physical death.
คือในความเป็นจริงแล้วความตายฝ่ายวิญญาณนี่แหละที่ทำให้เกิดความตายฝ่ายร่างกายตามมา
And this, this death does not just affect us when we live this life.
และความตายตรงนี้ไม่ได้มีผลกระทบกับเราเมื่อเราจากโลกนี้ไปอย่างเดียว เท่านั้น
You know, this death affects our life here in the earth, and we see the results of the effects of death today.
แต่ความตายตรงนี้ยังส่งผลกระทบกับตอนที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกทุกวันนี้ แล้วเราเองก็ได้เห็นผลของความตายที่กำลังทำงานอยู่ในโลกปัจจุบันของเราด้วย
You know, as I said, originally, God never created for anything, any living thing to die.
อย่างที่ผมพูดไว้แล้วว่าความตั้งใจแรกของพระเจ้าไม่เจ้าพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ต้องการให้การทรงสร้างของพระองค์เนี่ยจะต้องเหมือนกับจบชีวิตหรือว่าตายไปวันหนึ่ง
Unfortunately, because of sin, death now has touched every part of creation.
แต่เป็นเพราะความบาปที่เกิดขึ้นในครั้งแรกนั้นก็เลยทำให้มีความตายเกิดขึ้นและความตายก็ส่งผลกระทบไปถึงชีวิตของมนุษย์ทุกด้านเลย
And so to redeem man from this death,
ในการที่จะไถ่มนุษย์ให้หลุดพ้นจากความตายนี้ ได้
you know, a perfect sacrifice had to be offered.
จำเป็นจะต้องมีเครื่องถวายบูชาเพื่อจะไถ่บาปของมนุษย์ซึ่งเป็นเครื่องบูชาที่สมบูรณ์แบบด้วย
So that man's sin can be punished and redemption can be paid for.
เพื่อที่ความบาปของมนุษย์ทุกคนนั้นน่ะจะได้รับการลงโทษและยังรวมไปถึงการไถ่มนุษย์ให้หลุดพ้นจากความบาป ด้วย
You know, this is the reason why the Redeemer had to come as a man.
นี่คือเหตุผลว่า พระผู้ไถ่จำเป็นจะต้องมาเกิดในสภาพของมนุษย์ก่อน
And not only come and live and do miracles,
ไม่เพียงแต่ว่าพระองค์จะเสด็จมามีชีวิตอยู่บนโลกแล้วทำแค่การอัศจรรย์ เท่านั้น
but also to die on the cross,
แต่พระองค์ยังจำเป็นจะต้องยอมตายบนกางเขนด้วย
to deal with this death.
เพื่อที่จะจัดการกับความบาปตรงนี้
So now the gospel story is anybody who comes to Jesus Christ
และตอนนี้เรื่องราวของข่าวประเสริฐก็คือใครก็ตามที่เชื่อในพระเยซูคริสต์
receives a free gift from God.
เขาก็จะได้รับของประทานที่ฟรีจาก พระเจ้า
And the Bible here says the free gift of God is eternal life in Christ Jesus.
และในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าของประทานจากพระเจ้าก็คือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา
Now, I grew up in a denominational church.
ผมเองก็เติบโตมาในคริสตจักรนิกายแห่ง หนึ่ง
You know, we heard teachings from the Bible, but very one-sided, limited revelations.
เราก็ได้ยินคำสอนที่มาจากพระคัมภีร์แต่มันเป็นการสอนที่เหมือนยังมีความจำกัดแล้วก็ได้รับการเปิดเผยสำแดงเพียงแค่ด้านเดียว เท่านั้น
So I understood eternal life is something we receive after we die.
ผมก็เลยเข้าใจว่าชีวิตนิรันดร์ตรงนี้จะเป็นสิ่งที่เราได้รับก็ต่อเมื่อเราตายจากโลกนี้ไปแล้ว
So in this life, we have to wait to die before we can enjoy eternal life.
แต่ชีวิตบนโลกนี้เราก็ต้องอยู่ไปเรื่อยๆแล้วก็รอเมื่อไหร่จะตายและหลังจากเราตายไปแล้วเราถึงจะได้รับชีวิตนิรันดร์
But that's not the understanding the scripture wants to give us.
แต่ตรงนั้นมันไม่ได้เป็นความเข้าใจที่ตรงกันกับพระคัมภีร์ที่ต้องการจะบอกกับเรา เลย
Now notice this scripture does not say, but the gift of God will be eternal life.
ในข้อนี้ไม่ได้บอกว่าแต่ของประทานของพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์นั้นเป็นสิ่งที่เราจะได้รับในวัน หนึ่ง
No, it says, but the gift of God is, present tense, eternal life in Christ Jesus.
แต่บอกว่าแต่ของประทานจากพระเจ้าคือคือตรงนี้ก็หมายถึงว่าเป็นปัจจุบันตลอดคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของ เรา
So, of course, eternal life in, includes long eternal life in heaven in the presence of God after we leave this body.
แต่แน่นอนว่าชีวิตนิรันดร์ตรงนี้ก็รวมไปถึงชีวิตที่จะอยู่ตลอดไปชั่วนิจนิรันดร์และเป็นชีวิตที่ได้อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าเมื่อเราได้จากโลกนี้ไปสวรรค์
But the revelation of the scripture is this,
แต่การเปิดเผยสำแดงจากข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ก็ คือ
that eternal life begins the day you become born again.
ชีวิตนิรันดร์นั้นเริ่มต้นในชีวิตของคุณในวันที่คุณบังเกิดใหม่เลย
Because if you look at the original uh, Greek word for the word eternal life or life here,
เพราะถ้าเราดูภาษาดั้งเดิมคือภาษากรีกของคำว่าชีวิตนิรันดร์หรือว่าชีวิตจากในข้อนี้
is the, is the word Zoe.
อ่าเขาใช้คำว่าโซเอ
And Zoe is not just talking about, you know, living on and on and on and on.
และคำว่าโซเอไม่ได้หมายความว่าเราจะมีชีวิตอยู่ตลอดไปเรื่อยๆ
You know, Zoe is talking about a kind of life, not just the length of life.
แต่ว่าชีวิตนิรันดร์ตรงนี้หรือว่าชีวิตโซเอเนี่ยพูดถึงว่ามันเป็นรูปแบบชีวิตแบบใดแบบหนึ่งที่เจาะจงลงไปเลยไม่ใช่แค่มีชีวิตที่ยืนยาวเท่านั้น
You know, for example, the Bible says
อย่างยกตัวอย่างเช่นพระคัมภีร์บอกว่า
that uh, animals have a different kind of life.
คือสัตว์เองก็จะมีรูปแบบชีวิตที่แตกต่างกัน
Uh, plants have a different kind of life.
หรือว่าพืชต่างๆเองก็มีลักษณะชีวิตที่แตกต่าง กัน
And human beings have a different kind of life.
แล้วมนุษย์ก็มีรูปแบบชีวิตที่แตกต่างกัน
Now, the Zoe life here
คำว่าโซเอหรือชีวิตโซเอในข้อนี้
is talking about a God kind of life,
ได้พูดถึงชีวิตที่เป็นของ พระเจ้า
right, which is the highest form of life.
ซึ่งเป็นรูปแบบชีวิตที่สูงที่สุด แล้ว
Right, so what the scripture is saying here is this,
ความหมายของข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ก็คือ
that, that in Adam,
ในอาดัม นั้น
you know, we receive death.
เราได้รับความตาย
But in Christ,
แต่ในพระคริสต์
we receive the God kind of life.
เราได้รับชีวิตของ พระเจ้า
All right, so when you hear the word eternal life,
เมื่อคุณได้ยินคำว่าชีวิตนิรันด ร์
you know, don't just think about life that has no end,
อย่าแค่ไปคิดว่าอ๋อเป็นชีวิตที่อยู่ไปเรื่อยๆจะไม่มีวันตาย
but understand that it is the God kind of life that is now imparted to you.
แต่อยากจะให้คุณเข้าใจว่าชีวิตนิรันดร์ก็คือชีวิตของพระเจ้าที่ตอนนี้เนี่ยเข้ามาอยู่ภายในคุณ แล้ว
So if we are born again in Christ,
ถ้าเราเป็นผู้ที่บังเกิดใหม่แล้วในพระคริสต์
you know, think about this.
อยากจะให้ลองคิดแบบนี้ว่า
It's a big revelation
ตรงนี้คือการเปิดเผยความจริงที่ยิ่งใหญ่มาก
that the kind of life God has
ว่าชีวิตแบบที่พระเจ้ามีอ่ะ
is the kind of life that is in you.
คือชีวิตที่ตอนนี้อยู่ภายใน คุณ
You know, that is the power of the new birth.
เพราะตรงนี้ถือว่าเป็นพลังของการบังเกิดใหม่
This is the greatest gift of all in Christ.
นี่คือของประทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในพระคริสต์
So what kind of life that God, does God have?
และพระเจ้ามีชีวิตแบบไหนล่ะ
Of course, God has a never-ending life, of course.
คือแน่นอนว่าพระเจ้าเนี่ยก็จะมีชีวิตอยู่ตลอดไปไม่มีวันที่จะจบ ลง
But not only that, God has a life that is above evil,
แต่พระเจ้ายังมีชีวิตที่อยู่สูงเหนือกว่าสิ่งชั่วร้าย
above curse,
เหนือกว่าคำสาปแช่ง
right? Above sickness,
เหนือกว่าความเจ็บป่วย
above lack,
เหนือกว่าความขัดสน
you know, above worry,
แล้วก็เหนือกว่าความกังวล
above fear.
เหนือกว่าความกลัว
You know, that's the God kind of life.
นั่นก็คือรูปแบบชีวิตของ พระเจ้า
You know, God doesn't live his life fearful,
พระเจ้าไม่ได้ดำเนินชีวิตซึ่งเต็มไปด้วยความกลัว
sick, worried,
เจ็บป่วยแล้วก็กังวล
you know, panicking.
หรือว่าตื่นตระหนกตกใจตลอดเวลา
You know, that's not the life of God.
นั่นไม่ได้เป็นชีวิตของพระเจ้า
Now, the life that God lives
ชีวิตที่พระเจ้ามีอยู่
is now imparted into us.
ตอนนี้พระเจ้าใส่ไว้ภายใน เรา
And that's called a Zoe life.
และตรงนี้แหละที่เราเรียกว่าเป็นชีวิตแบบโซเอ
You know, if we understand
ถ้าเราเข้าใจ
what kind of life we have received in Christ,
ว่าตอนนี้เราได้รับชีวิตแบบไหนในพระคริสต์
it'll really change the way we see things and approach life.
มันก็เปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อสิ่งต่างๆหรือว่าเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆในชีวิตได้ใหม่ เลย
You know, we understand that life can be difficult at times,
เรารู้แหละว่าบางครั้งชีวิตมันก็ประสบกับความทุกข์ยาก ลำบาก
but at the same time, we know
แต่ในขณะเดียวกันเราก็รู้
that the life of God that is on the inside of us
ว่าชีวิตของพระเจ้าที่ตอนนี้อยู่ภายใน เรา
is more powerful than anything life can bring to us.
มีพลังมากกว่าปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา
And no wonder the scripture says
และในข้อพระคัมภีร์เองก็ยังบอกว่า
that he who is in us
ผู้ที่อยู่ภายในเรา
is greater than he who is in the world.
ก็ยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลกนี้
Brothers and sisters, we have received the God kind of life.
พี่น้องทุกๆคนครับวันนี้เนี่ยเราได้รับรูปแบบชีวิตของพระเจ้ามาไว้ในเราแล้ว
Be, be conscious of this
ก็อยากจะให้คุณมีจิตสำนึกถึงชีวิตแบบนี้ทุก วัน
more than you're conscious of what's happening in the world.
มากกว่าที่คุณจะไปมีจิตสำนึกคิดถึงสิ่งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นใน โลก
And you'll have the wisdom and the power to live in victory.
แล้วคุณเองจะมีพลังในการดำเนินชีวิตแล้วก็เห็นชีวิตของคุณเต็มไปด้วยชัยชนะ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Heavenly Father, we thank you so much
พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์เราขอบคุณพระองค์มาก
that you have given us what we don't deserve.
ที่พระองค์เองได้ทรงให้กับเราในสิ่งที่เราไม่สมควรจะได้รับเลย
Your very own life.
นั่นก็คือชีวิตของพระองค์เอง
And we thank you
และเรา ขอบคุณพระองค์
that we are privileged to live life here in the earth,
ที่เราได้รับสิทธิพิเศษในการดำเนินชีวิตบนโลกนี้
empowered by your life.
ได้รับการเสริมกำลังมาจากชีวิตของพระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, whatever you do today, may you be blessed.
อะไรก็ตามที่คุณจะต้องทำในวันนี้ก็ขอให้คุณนั้นให้เห็นพระพรเกิดขึ้นอย่าง มากมาย
And we'll see you tomorrow.
พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะครับ